ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โฉมใหม่หมอนีน่าแม่นๆนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำนะคะ เป็นกำไลนาคราชแหวนนาคราชนะคะกำไลนพเก้านะคะ เสริมดวงเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะ แก้คุณไสยมนต์ดำนะคะ ใครที่สนใจเช่าบูชาก็เข้ามาดูที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณหมอขอเปิดดวงนะคะ ชาววันเสาร์ในรอบเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศอย่างรู้อนาคตค่ะ ชาววันเสาร์นะคะ เดือนนี้ถือว่าการงานโดดเด่นนะคะ การลงทุนเหมาะกับการลงทุนในเดือนนี้นะคะ มีโชคมีลาภใหญ่นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ใครที่ค้าขายนะคะ เกี่ยวกับเครื่องประดับความงามถือว่าถูกโฉลกกับชาววันเสาร์นะคะ เดือนนี้ยอดขายจะแน่นเป็นพิเศษนะคะ ได้เงินได้ทองดีนะคะ การเงินการทองนะคะ ที่เคยติดขัดนะคะ เดือนนี้ก็มีมามากนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนพิเศษพิเศษจากการลงทุนการค้านะคะ หรือว่าใครที่ทำเพาะปลูกเกษตรกรรมนะคะ ก็ถือว่าออกดอกออกผลดีในเดือนนี้นะคะ ยอดขายดีหรือว่านักเรียนนักศึกษานะคะ ท่านก็สามารถสอบติดเอนทรานซ์มหาลัยติด หรือสอบบรรจุข้าราชการเป็นครูนะคะ ก็ถือว่าสอบติดนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ความรักดีนะคะ ใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันชาววันเสาร์มีโอกาส return นะคะ กลับมาเข้าใจกันให้อภัยกันนะคะ วิธีการเสริมดวงนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็ ให้ไปทำบุญนะคะ ให้ทานนะคะ แก่ผู้ยากไร้ก็จะเป็นการเสริมดวง ใครที่จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะชาววันเสาร์เดือนนี้มีโอกาสกู้ผ่านนะคะสำหรับชาววันเสาร์ความรักนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ แต่งงานนะคะ เข้าพิธีสมรสนะคะทำแล้ว เดือนนี้การเงินดีมากๆนะคะวิธีเสริมดวงนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ มีโอกาสก็ไปทำบุญถวายพระไตรจีวร สังฆทานบาตรร่มสีดำก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ เลขนำโชคค่ะ เซอร์ไพรส์ได้เลข 40 นะคะ ท่านใดที่สนใจลงโฆษณาในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะโฉมใหม่โทรมาค่ะที่เบอร์ 094-289-9994 นะคะ ย้ำนะคะ 094-289-9994 นะคะ หรือติดต่อที่ Facebook หมอนีน่าแม่นขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ